ฉ่ำๆไข่ปูเหลืองๆ
เนื้อปิ้นเลยครับเนี่ย เนื้อปิ้น
เนื้อปิ้นตัวเนาะบีบเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะวันนี้ตุกกับบลาพาพี่น้องมากิน เหลากุ้งสดปูม้าไข่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะในปูม้าไข่มา บางอันไข่บ่แม่นสีส้มกับสีแนมบ่ค่อยเห็นเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะน้ำส้มตำแบบนัวๆนี่เบิ่ง ใส่บักพริกมาหลายๆแล้วก็ ขนมจีนแกล้มค่ะมื้อนี้
ผักอีกหลายอย่าง
ผักหลายอย่างหยัง
ฮะ
ผักสองอย่างนี่ล่ะ
ไหนหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างห้าอย่างเนี่ยดูมะระด้วย
<laughs> อ๋อเออสี่อย่าง ไปพี่น้องยอมแพ้เล่าซ่ามื้อนี้ ฉ่ำๆไข่ปูเหลืองๆ ตำแบบส้มๆเผ็ดๆค่ะมื้อนี้ อุ้ยหลงหนีบกามปูมาอีกแล้วมื้อนี้
มาครับ กุ้งกำลังน่ากินเลยครับเนี่ย
ลงทุบกามปูมา อร่อย เอาเส้นข้าวปุ้นใส่น้ำก่อน เอาข้าวปุ้นมาแกมบ่ได้สัวลงเลยค่ะปกติสิสัวลงเลยเด้ เพื่ออยาก โอ้พี่ใหญ่ละตักเอาเส้นข่อยเบิดเลย พี่น้องไหม
นึกว่ามาลงไว้ให้ เนื้อแน่นๆเลยครับ ไข่ด้วย
แซ่บ โอ้เสียงเครื่องบินดังแฮงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้
นี่ดูมันเลย
อย่าสดหลายเด้ออย่าสดจวดเด้อเดี๋ยวสิสมัคร แบบเรากินข้าวคือเด็กหน่อยนะพี่น้องอีหยังน้อยๆก็อยากแต่สมัคร กินคือแบบคนปกติกินนะแต่อย่าไปเฮ็ดพิเรนหลาย สมัครเดี๋ยวก็แล่นออกจากกล่องอีก FC เจ้าแห่งจะถาเบิ่งอยู่ โอ้ <laughs> สิเอาทั้งกุ้งจะเอาทั้งเส้นหลุดออกบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้า แซ่บ ว่าแต่เอาเส้นมาสิบ่เบิดเด้นี่พี่น้อง
น้อยไปด้วย
กรอบ ตัวนี้หน่อยก็เนื้อไซส์ดีด้วยพี่น้อง
กุ้งเนื้อหวานๆเลยครับเนี่ย
เนาะกุ้ง ตัวใหญ่ หวานน้ำเนาะ
อืม
เขากำลังเนาะแหละแต่เออเหรอ หูงานพี่น้อง ต้องแซ่บ ทำไมเสียงดังเถอะ รถวัยรุ่น มันพอ พริกอย่างเยอะ จัดจ้าน ตำทะเลดิบเนาะ บอง ของอยู่ทางล่าง เอาละปู
เนื้อปิ้นเลยครับเนี่ย เนื้อปิ้น เนื้อปิ้นออกแน่นมาก
เนื้อปิ้นตัวเนาะบีบเนาะ <laughs> แซ่บโอ้ลมพัดดี เนื้อปูร่วง โอ้ยพี่น้องเผ็ดแห้งเบิ่ง ตายตายโอ้นี่ไง มันเกิดที่เราทำ ไปตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก พอแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับพาพี่น้องมากินเหลาปูม้ากุ้งสดเหลากุ้งสดปูม้าค่ะพี่น้องคะเผ็ดเผ็ดเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุกน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ